สวัสดีครับสวัสดี FC แฟนช่องทุกท่านทุกคนนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับบุญนำโชคนะครับผม ก็สิมาเว้าเรื่องตัวเลขของ เซียนเตี้ยบางพลีครับหลังจากมื้อวานนี่ปล่อยฮานอยออกมานะครับผม ก็ เห็นบอกว่าเซียนเตี้ยเนี่ยครับ มื้อวานนี่มีเวลานิดเดียวนะครับติดงานก็เลย บ่ถนัดปานใดในการคำนวณเลขออกมาแต่มื้อนี้ครับ มีที่เด็ดครับคุณพ่อคุณแม่ เซียนเตี้ยบางพลีนะครับคำนวณตัวเลขฮานอยออกมา ให้ทุกหน่อยนะครับ ให้ทุกหน่อยบ่ว่าสิเป็นเฉพาะกิจนะครับฮานอยพิเศษฮานอยปกติฮานอย VIP มีทุกหน่อยจริงๆนะครับวันนี้เดี๋ยวจังไรบุญนำโชคเนี่ยจะพาไปเบิงนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้ครับเพื่อบ่ให้เป็นการพลาดในคลิปต่อไปนะครับของบุญนำโชคเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยครับคุณพ่อ เอานี่แหละครับคุณพ่อคุณแม่ครับ ก็เป็นในส่วนตัวเลขของเซียนเตี้ยบางพลีครับ ฮานอยนะครับประจำงวดวันที่ 21 สิงหาคม 2565 นะครับผม เซียนเตี้ยกะ มีเวลาหลาย มือนี้มีเวลาหลายมือว่านเวลาบ่ค่อยหลายครับเวลาหน่อยก็เลย คำนวณออกมาแบบนั้นนะครับ บัดมือนี้ของแท้บัดนี้ มือนี้ของแท้แล้ว แยกมาให้ทุกน้อย บ่ว่าสิเป็นในส่วนของเฉพาะกิจ พิเศษ ปกติ แล้วก็ VIP ครับ เดี๋ยวบุญนำโชค จะอ่านให้ฟังไปทีละน้อยนะครับผม เริ่มไปที่น้อยเฉพาะกิจก่อนครับ ผู้ใดเล่นได้ก็เล่นนะครับผู้ใด หาซื้อบ่ได้ก็ซื้ออันอื่นนะครับ ฮานอยเฉพาะกิจเด่นไปที่5กับ8ครับ เด่นไปที่5กับ8จับคู่มากกับมีหา1 5 6 5 8 0 1 0 6แล้วก็08ครับ FC ที่อ่านมาทั้งเบิดนั่น เป็นในส่วนฮานอยเฉพาะกิจนะครับ ต่อไปเป็นฮานอยพิเศษครับ FC ครับ ฮานอยพิเศษ เด่นไปที่4กับ8จับคู่มากกับมี40 41 43 80 81 83ครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนฮานอยพิเศษนะครับ ต่อไปเป็น ฮานอยปกตินะครับ ฮานอยปกติโตเด่นโตวิ่งโตรูด ก็คือ9กับ8ครับ จับคู่มา6หางคือกัน ก็มี90 91 98 80 81 89ครับ ต่อไปก็เป็นในส่วนฮานอย VIP ครับคุณพ่อคุณแม่ เด่นไปที่5กับ6ครับ เด่นไปที่5กับ6จับคู่มากก็มี56 57 59 65 67 69ครับ ที่อ่านไปเบื้องหนึ่งก็คือฮานอย VIP นะครับคุณพ่อคุณแม่ แคปหน้าจอไว้ก็ได้ครับหรือจดตามที่บุญนำโชคอ่านก็ได้ จดไว้ทะเบิงแคปไว้ทะเบิง บ่ซื้อบ่หากับบ่เป็นหยังเอาไว้ทะรุ่นนะครับ FC ตัวเลขมื้อนี้คัดออกมากะ อย่างละ6หาง อย่างละ6หางนะครับ ส่วนมากทาง FC กะสิหาได้กะ หาเล่นหาไอ้ ซื้อได้ก็คือฮานอยพิเศษฮานอยปกติฮานอย VIP นะครับ ฮานอยเฉพาะกิจนี่ หาได้เป็นบางที่นะครับหาได้เป็นบางที่นะครับ ทางคุณพ่อคุณแม่ก็ลองพิจารณาเบิ่ง บ่ว่าสิเป็นในส่วนโตจับคู่ นะครับหรือ โตเด่นโตวิ่งโตลูด ลูดก็ง่ายนะครับ ลูดก็ง่าย วิ่งก็ง่ายเพราะว่า มันได้รุ่นหลายเทื่อ โอกาสเข้าก็จะหลาย ก็ลองพิจารณาเบิ่งครับผม ตัวเลขทั้งเบิดนี่เซียนเตี้ยก็บ่ได้บอกว่ามันจะถูก 100% นะครับ เล่าก็หามาให้เป็นแนวทางเนาะ คันสิถือคู่มืออะไรก็ คือสิบ่แม่นล่ะคุณพ่อคุณแม่บ่ต้องเฮ็ดงานดอกแนวนี้ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ บ่มีไผสามารถรู้ได้ครับบ่มีไผสามารถ รู้ล่วงหน้าได้นะครับผม ว่าเลขมันสิออกหยัง คันรู้ล่วงหน้านี่บุญนำโชค ขายเขามาทื่นแล้วครับคุณพ่อคุณแม่ คิดวิเคราะห์แยกแยะนะครับ คิดวิเคราะห์แยกแยะก่อนจะลงทุนนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงว่าสั่น สิมักใน เฉพาะกิจหรือพิเศษหรือปกติหรือ VIP คุณพ่อคุณแม่ก็เลือกไป ลองก็ได้ครับ ก็บ่จำเป็นว่าต้อง ดึกคุณน้อยเนาะ มักอันใดก็เลือกอันนั้นครับ เอาเดี๋ยวบุญนำโชคจะทวนให้ ฟังชัดๆอีกเทื่อนึงนะครับ สำหรับคุณพ่อคุณแม่นะครับที่ สายตามองบ่ค่อยเห็นปานใดนะครับแล้วก็ FC ผู้ที่ เพิ่นพิการทางสายตานะครับบุญนำโชคก็สิอ่านดังๆให้ฟัง ฮานอยเฉพาะกิจนะครับเด่นไปที่5กับ8นะครับ จับคู่มากกับมี51 56 58 01 06 08อันนั้นก็เป็นในส่วนฮานอยเฉพาะกิจ ต่อมา ฮานอยพิเศษ เด่นไปที่4กับ8ครับ เด่นไปที่4กับ8จับคู่มากกับมี40 41 43 80 81 83ครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนฮานอยพิเศษนะครับที่อ่านไป บาทนี้มา ฮานอยปกติครับ ฮานอยปกติ เด่นไปที่9กับ8จับคู่มากกับมี90 91 98 80 81 89ครับ ก็ชัดเจนครับในส่วนฮานอยปกติ ต่อไปก็เป็นฮานอย VIP ครับ เด่นไปที่5กับ6จับคู่มากกับ56 57 59 65 67 69ครับ ที่อ่านไปเบื้องหนึ่งกันในส่วนฮานอย VIP นะครับคุณพ่อคุณแม่ แต่สังเกตได้เพราะว่าสิเป็นเฉพาะกิจพิเศษปกตินะครับ ติด 8 มาเบิด เฉพาะกิจเด่น 5 กับ 8 พิเศษเด่น 4 กับ 8 ปกติเด่น 9 กับ 8เซียนเตี้ยกะ ติด 8 มาเบิดครับ สำหรับฮานอย มื้อนี้วันที่ 21 สิงหาคมเนี่ย ก็น่าลุ้นครับ FC ครับน่าลุ้น น่าจับหาไว้อยู่ เลขมื้อนี้เพิ่นค่อนข้างจะ คัดออกมาได้ดีอยู่ครับ เฮ็ดเป็นสัดเป็นส่วนดี นะครับผม ทางคุณแม่มักบ่มักจังใดก็ลองพิจารณาเบิ่งครับผม บุญนำโชคก็ให้เป็นแนวทางนะครับ บ่ได้หมายความว่าตัวเลขจะถูกทั้งเบิดนะครับผม ก็ขอบคุณ FC แฟนช่องครับ ทุกท่านทุกคน ที่รับชมรับเบิ่งคลิปนี้จนจบครับ มีแนวทางอย่างดีๆ บุญนำโชคก็สิฟ้าวออกมา แจ้ง ฟ้าวเว้าให้ฟัง สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ FC ครับ ขอบคุณครับ